Good morning แองเจริญ
Good morning ฮุนเซน
หากจะพูดถึงสตรีเขมรที่มีบทบาทสำคัญในช่วงเวลาที่ผ่านมา สตรี3คนดูจะโดดเด่นมากที่สุดในยุคนี้ คนหนึ่งเป็นองค์หญิงที่มาจากราชวงศ์ที่จนที่สุดในโลก คนหนึ่งคือทหารที่ขยันสร้างข่าว fake news อีกคนคือมนุษย์เมียกุมทุกอย่างไว้ในมือ สามหญิงนางฟ้าฮุนเซนที่แต่ละนางแสบสันเวอร์วังอลังการ วันนี้เราจะมาสารแหน่เอ้ยไม่ใช่ เราจะมาทำความรู้จักกับ สตรี3คนกันนี้นะครับ ว่าพวกนางเป็นใครตอหลดตอแอะวันนี้เป็นอะไรเนี่ย3คนนี้เขาโผล่มาจากนรกขุมไหนกัน ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้พี่เทพแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ นางฟ้าคนแรกเจ้าหญิงมะละกอเจ้าหญิงกำมะลอครับนโรดมเจนนา ในบรรดาเจ้าชายเจ้าหญิงยุคเจนสี่ต่างมีชีวิตอิสระเสรีระดับที่เหล่าราชนิกุลรุ่นก่อนหน้าพวกเขาอยากจะมีแต่ก็มีไม่ได้ อิสระเสรีแต่บางคนนี่อาจจะยังนะครับหนึ่งในนั้นก็คือหม่อมเจ้านโรดมเจนน่าผู้ที่ใครต่อใครในกัมพูชาและในจีนเรียกขานฉายาว่าเจ้าหญิงน้อย ดารุณีแรกรุ่นคนนี้เกิดเมื่อเดือนมีนาคมปี 2012 ที่กรุงปารีสพระราชมารดาของเธอคือพระองค์เจ้านโรดมบุปผารีที่มีศักดิ์เป็นหลานสมเด็จพระนโรดมสีหนุเป็นน้องต่างพระราชมารดาของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีพระมหากษัตริย์กัมพูชาองค์ปัจจุบันดังนั้นเจ้าหญิงเจนน่าจึงมีศักดิ์เป็นหลานแห่งกษัตริย์กัมพูชาส่วนบิดาเป็นพ่อค้านั่งตลาดชาวฝรั่งเศส พระองค์เจ้าบุปผารีเป็นเจ้าหญิงกัมพูชาที่ไม่เป็นที่โปรดปรานนักหลังจากที่เธอแต่งงานกับนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสไม่นานก็หย่าร้างจากนั้นพระองค์เจ้าบุปผารีซึ่งกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและในปี 2015 ก็ได้กระเตงพระธิดาวัย3ขวบกลับมาที่พนมเปญจากนั้นก็วิ่งเต้นให้พระธิดาได้รับฐานันดรศักดิ์โดยมีชื่อฐานันดรศักดิ์ก็คือ เนียองค์มะจะ ซึ่งเทียบกับฐานันดรศักดิ์ในไทยก็คือหม่อมเจ้า หม่อมเจ้าเนี่ยนับเป็นเจ้านายชั้นพระอนุวงศ์และเป็นเจ้านายในลำดับสุดท้ายแล้วล่ะครับ ถัดจากชั้นหม่อมเจ้าลงไปหรือถ้านับจากชั้นบุตรของหม่อมเจ้าก็ถือว่าเป็นสามัญชนแล้วล่ะครับและด้วยความที่ไม่มีใครเห็นหัวเพราะมีผัวฝรั่งก็เลยต้องเอาตัวให้รอดจึงเริ่มปลูกฝังเลือดนักแสดงและผลักดันให้ลูกสาวเข้าสู่วงการบันเทิง เจ้าหญิงน้อยเริ่มเรียนเต้นระบำร้องเพลงและการแสดงต่างๆให้เก่งและเชี่ยวชาญ พ่อแม่ตั้งความหวังไว้สูงปานยอดนครวัดอยากให้พระธิดากลายเป็นซุปตาระดับอินเตอร์ทำให้เจนน่าต้องเรียนภาษาต่างๆทั้งเขมรฝรั่งเศสจีนไทยและอังกฤษ เจ้าหญิงมะละกอองค์นี้ต้องรับงานขึ้นเวทีการแสดงตั้งแต่วัยเพียง6 ขวบทั้งร้องเพลงแสดงนาฏศิลป์ฟ้อนลำแสดงละครเป็นนางแบบนิตยสารถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาตลอดจนออกงานอีเวนต์ต่างๆไปยันกิจกรรมการกุศลซึ่งพระมารดาก็ยินดีให้บุตรสาวรับงานอย่างไม่มีการปฏิเสธเลยไม่ว่าจะเป็นงานแสดงบนเวทีในพิธีเปิดภัตตาคารตัดริบบิ้นในโครงการอสังหาริมทรัพย์ร้องเพลงเปิดตัวแบรนด์สินค้าต่างๆสู้ชีวิตยิ่งกว่าเป็นหนี้นอกระบบอีกครับ และในยุคของโซเชียลมีเดียแม่ก็ไม่ลืมที่จะกำชับให้พระธิดาเปิดบัญชีโซเชียลมีเดียในแพลตฟอร์มต่างๆที่มีอยู่ทุกตัวบนโลกเปิดรูปภาพผลงานการแสดงทั้ง Facebook YouTube โดยเฉพาะบัญชีโซเชียลมีเดียยอดนิยมของจีนอย่างเหวยป๋อและดึงดูดผู้ติดตาม 200,000 คนในเวลาไม่นาน และเจ้าหญิงก็ได้ไปบีบน้ำตาลงเว็บนี้ว่ากัมพูชาต้องการสันติสุขนู่นนี่นั่นเว่นเวอจนชาวเน็ตจีนรำคาญอวยพรสาบกันเยอะมากครับ ถือเป็นเชื้อพระวงศ์ที่มีคอนเทนต์ในโซเชียลเยอะซะเหลือเกินและคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นคอนเทนต์ที่มีเอี่ยวกับจีนทั้งนั้นเลยครับ เจ้าหญิงเนี่ยเดินทางมาจีนครั้งแรกในปี 2020 จากนั้นก็เดินทางมาจีนบ่อยๆและใช้ชีวิตอยู่ในจีนโลกออนไลน์จีนก็ต้อนรับเจ้าหญิงกัมพูชาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเพราะการอุทิศตนให้กับงานโปรโมทวัฒนธรรมจีนราวกับตนเป็นเมืองขึ้นเขากลายเป็นไอดอลในโลกบันเทิงจีนขณะเดียวกันเธอก็ถูกดึงตัวเข้ามารับใช้ในฐานะทูตวัฒนธรรมระหว่างจีนกับกัมพูชาตอกย้ำถึงสัมพันธภาพของสองประเทศว่ารักกันเหนียวแน่นมาก และก็ไปร่วมงานของจีนเนี่ยทุกเทศกาลเลยทีเดียวและมักจะหยิบยกเพลงไทยไปร้องบ่อยๆ
เล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟ ถ้าใกล้กันได้ก็ดี โสดแล้วนะ อาโสดแล้วจริงๆได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย
แถมใส่ชุดไทยที่ดังๆเรียกแขกมากๆก็คือการใช้พระนบรูปหงส์คาบหยาดเพชรที่ก่อประเด็นทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่คนไทยอย่างรุนแรงจนกระทั่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นวิจารณ์ในช่องของ CCTV ของรัฐบาลจีนที่นโรดมเจนน่าแต่งชุดคล้ายไทยไปออกรายการจนกระทั่งรายการต้องปิดคอมเมนต์ไปในที่สุด แล้วองค์หญิงคนนี้ก็ชอบแต่งชุดไทยเสมอๆแล้วก็บอกว่านี่คือชุดของเขมรโบราณ ล่าสุดปลายปีที่แล้วก็มีข่าวว่าเจ้าหญิงจะมีแผนเข้าเดบิวต์ร่วมวงเคป๊อปแต่ทัวร์ลงฉ่ำมาก แต่เธอปฏิเสธโดยโพสต์ข้อความในเวยปัวว่าไม่มีแผนเข้าร่วมฝึกกับวงเคป๊อปในเกาหลีใต้นะคะ องค์หญิงเนี่ย ถือว่ายืนอยู่ใต้ร่มเงาจีน เช่นเดียวกับบรรพบุรุษเลยนะครับโดยสายสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชา โดยเฉพาะการอุปถัมภ์ราชวงศ์นโรดม เพราะถ้าไม่มีจีนก็ไม่มีราชวงศ์เลยล่ะครับ ก็เลยอวยฉ่ำหน่อย เพราะกษัตริย์กัมพูชาก็ไม่มีอิทธิพลที่แท้จริง และเมื่อเปรียบเทียบกับความมั่งคั่งกับราชวงศ์ต่างๆในโลก ราชวงศ์ของนโรดมถูกจัดว่ามีฐานะยากจนที่สุด ในรายงานของสื่อจีนที่เผยแพร่เมื่อไม่นานนี้ ระบุว่าพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชา ได้รับค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนประมาณ 2,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 64,000 ถึง 160,000 บาท และการเป็นศิลปินจึงดีกว่าการเป็นเจ้าหญิงเป็นไหนๆ เพราะถึงจะมีฐานันดรศักดิ์เทียบเท่ากับหม่อมเจ้า แต่ก็เป็นชื่อที่ว่างเปล่า เพราะเจ้าหญิงกับพระมารดาไม่มีฐานะและอิทธิพลใดๆ เพราะแม่ลูกคู่นี้พื้นฐานเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ไม่เป็นที่โปรดปราน อีกทั้งฐานะการเงินของราชสกุลนโรดมก็ไม่ดี การที่ผู้เป็นแม่จะผลักดันพระธิดาให้รับงานหนักตั้งแต่วัยเด็กเล็กจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ทั้งนี้การไล่ตามฝันในโลกการแสดงเป็นการหารายได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง สรุปคือแม่เป็นเจ้า พ่อเป็นฝรั่ง จริงๆแล้วลูกจะสืบพยศทางแม่ได้ แต่ต้องมีพระบรมราชโองการไว้ล่วงหน้า ลูกๆของน้องสาวคนเล็กของคิงสีหมุนีที่มีสวามีเป็นสามัญชน ลูกๆก็ยังได้เป็นหม่อมเจ้าทั้งหมด แต่กับคนนี้ไม่ แค่แม่อยากให้ทุกคนเรียกว่าเจ้าหญิง ทรีตลูกแบบเจ้าหญิงหมด เห็นวิดีโอใน YouTube ไหมครับ ทุกคนต้องย่อไหว้คุกเข่าเหมือนเป็นเจ้า ทั้งที่เจ้าตัวไม่ใช่ ให้เรียกว่า Princess นโรดมเจนน่าอีกต่างหาก ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มียศอะไรขนาดนั้น เหมือนใช้ลูกหากินกับความเป็นเจ้าหญิงมากกว่า นางฟ้าคนที่สองพลโทหญิงมาลีโสเจียตา อดีตนักร้องหญิงคีย์แมนสำคัญโฆษกกลาโหมกัมพูชา
Coming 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 ភ្នែកនៅឈប់ផ្លឹកអញជើងជាប់លឹកសំឡងបាញ់ប្រសែភ្នែកដំរងចំលើ
ฉายาพินอคคิโอแห่งเขมร เพราะแต่ละอย่างที่ออกมาจากรูบนหน้า มันช่างผิดจากข้อเท็จจริงไปเยอะมากครับ ถ้าหากนางเป็นพินอคคิโอจริง ป่านนี้จมูกนางคงยาวกว่าคลองฟูนันเตโชไปแล้ว อีหยางดีคนนี้เกิดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2526 ปัจจุบันอายุ 42 ปี เกิดที่เมืองกำปงจาม บ้านเดียวกับลุงและป้าคิ้วปลิง มิน่าคนบ้านเดียวกันนี่เอง ยศถึงได้พุ่งเอาพุ่งเอา แถมแต่งงานกับสามีดีกรีปลัดกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาด้วยนะครับ เส้นทางราชการนั้นเริ่มต้นงานราชการด้วยการสมัครสอบบรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนในกระทรวงกิจการสตรีของกัมพูชาเมื่อปี 49 แล้วก็มาดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเด็กแห่งชาติ และก็สมาชิกสหพันธ์เยาวชนกัมพูชา และรองประธานกลุ่มทำงานสนับสนุนมูลนิธิของพรรค CPP เขตอังกอร์ธม จังหวัดเสียมราฐ ปี 56 ได้รับการแต่งตั้งเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมกัมพูชา และในปี 66 นี้ซึ่งเป็นปีที่โดดเด่นเวอร์ของนาง เพราะพระมหากษัตริย์กัมพูชาได้พระราชทานยศพลโทหญิง และได้รับการประดับยศอย่างเป็นทางการจากผู้บัญชาการทหารสูงสุด และดำรงตำแหน่งเลขาธิการแห่งรัฐ และเป็นโฆษกหลักของกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ในการตอแหลออกสื่อในการสื่อสารต่อนานาชาติ และสื่อมวลชน ทั้งภายในและต่างประเทศ ที่มีบทบาทช่วงวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชา มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ยายมาลีรับบทหน้าที่โฆษกหลักในการแถลงข่าวเรื่องวิกฤตชายแดนที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมเป็นต้นมา โดยให้ข้อมูลหลายอย่างที่ล้วนมาจากมิติคู่ขนาน แตกต่างจากฝ่ายไทยชัดเจน จนไทยต้องตอบโต้กลับว่า เนื้อหาที่มาจากอีนี่นั้น ข้อมูลกว่า 90% เป็นข้อมูลเท็จ และตอหลดตอแหลบิดเบือน โดยเฉพาะประเด็นที่ระบุว่า ไทยยังยิงต่อเนื่องหลังจากกัมพูชาหยุดยิงแล้ว หรือกัมพูชาขับไล่ผู้รุกรานได้ภายในวันแรก ซึ่งใครก็ไม่รู้นะครับ เอาข้อมูลมาบอกอีนางนี่ ฝ่ายไทยเนี่ยเราก็ยืนยัน เพราะเราก็มีหลักฐานชัดเจนว่า ฝ่ายกัมพูชายังยิงเข้าประเทศไทย หลังประกาศการหยุดยิง ซึ่งขัดกับคำแถลงของอิมาลี ซึ่งอ้างว่าไม่พบเสียงปืนหรือการยิงใดๆ และยังมีข้อมูล fake news ล่าสุด กล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธเคมีด้วย มันเอาที่ไหนมาพูดนะ แต่ก็ว่าไม่ได้นะครับ เพราะนางเป็นผู้หญิงไม่กี่คนในกองทัพกัมพูชาที่มียศพลโท และเรื่องที่ฮามากจริงๆของนางก็คือโซเชียลไทยนะครับตั้งข้อสังเกตว่าเธอมีลักษณะที่คล้ายกับนักร้องที่ชื่อตาตาจากวงเกิร์ลกรุ๊ปกัมพูชาที่โด่งดังในปี 2553 แต่จากการตรวจสอบอายุและภาพในวัยเดียวกัน มาลีเนี่ยเขาอายุ 42 กลายเป็นแม่ป้าไปแล้วนะครับ จึงไม่น่าจะใช่บุคคลเดียวกัน และก็ไม่มีหลักฐานยืนยันใดๆ ว่าเธอเคยเป็นนักร้องวงเกิร์ลกรุ๊ปจริง ก็ถือเป็นเรื่องราวขำขันของโซเชียลนะครับ แต่อันที่จริงเนี่ยหน้านางก็มีเค้าอยู่นะครับ นางฟ้าคนสุดท้าย ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา แม่ใหญ่บุนรานี สมเด็จหญิงคนแรกของกัมพูชา ภรรยาผู้ค้ำบัลลังก์ฮุนเซน จากตำนานรักสู่ซีรีส์ลูกชายใต้คืนเดือนเพ็ญเรื่องราวของสตรีที่คลอดลูกตามลำพังท่ามกลางเสียงหมาหอน นางคือสุภาพสตรีโนหนึ่งของกัมพูชา ผู้ทรงอิทธิพลมากๆ ทั้งในฐานะภรรยาของอดีตนายกรัฐมนตรี และในฐานะประธานกาชาดกัมพูชา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 จนถึงปัจจุบัน ผัวยืนตำแหน่งนายกนาน เมียก็ยืนนานพอกันครับ แม่ใหญ่คนนี้เกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2497 พื้นเพเป็นชาวนาเชื้อสายจีนจากจังหวัดกำปงจาม สมรสกับฮุนเซนตั้งแต่ปี 2519 มีบุตรด้วยกัน 5 คน คนโตก็เป็นนายกอยู่ตอนนี้ไงล่ะครับ จากชาวนาสู่สมเด็จหญิงที่ชีวิตยิ่งกว่าละคร บุนรานีเกิดในครอบครัวเชื้อสายจีนเขมร ชื่อก่อนเดบิวต์ชื่อนางสาวบุญเฮียง เธอได้รับอิทธิพลจากปู่ย่าตายาย ที่สอนขนบธรรมเนียมแบบเขมร ก่อนสงครามกลางเมือง เธอเดินทางไปเรียน โดยเดินลุยน้ำเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงทุกวัน จึงไม่น่าแปลกใจที่คิ้วของเธอจะละม้ายคล้ายปลิง ในปี 2517 เธอได้พบกับฮุนเซน ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้บัญชาการฝ่ายเขมรแดง ทั้งคู่แต่งงานกันในปี 2519 ในพิธีแต่งงานแบบเขมรแดง และมีลูกชายคนแรก ซึ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นานก็เสียชีวิต หลังจากสมรสไม่นาน ทั้งสองก็ต้องพลัดพราก เพราะฮุนเซนหนีออกจากเขมรแดงไปร่วมกองกำลังต่อต้านเขมรแดงในเวียดนาม ขณะที่บุนรานีกำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในซีรีส์กัมพูชาชื่อดัง ลูกชายใต้เดือนเพ็ญซึ่งอิงจากชีวิตจริงของทั้งคู่ บุนรานีคลอดลูกชายในคืนวันเพ็ญโดยไร้สามีเคียงข้าง และนางก็ได้ขึ้นเป็นสตรีโนหนึ่งของกัมพูชา ในช่วงที่ฮุนเซนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่ปี 2528 ถึง 2566 เลยทีเดียว กี่ปีมาแล้วนะครับ โอ้โห ยาวนานมาก และในปี 56 พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหมุนี พระราชทานตำแหน่งสมเด็จกิตติวุฒิบัณฑิต ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของสตรีในเขมรสำหรับความพยายามอันไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อมนุษยธรรม แม้โดยทางการ คนเรียกว่าสมเด็จ แต่ในหมู่ประชาชน เธอยังเป็นที่รู้จักกันในชื่อ ลกจุ่มเตี้ยวทม หรือแปลว่า ท่านผู้หญิงใหญ่ หน้าใหญ่ ตัวใหญ่ คิ้วใหญ่ ทรงผมใหญ่ โดยนางเนี่ยได้เริ่มมีบทบาทในการฟื้นฟูสังคมหลังจากสงครามสิ้นสุดลงในปี 2522 โดยเฉพาะการจัดตั้งสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า โรงเรียน และโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ในปี 2537 เธอได้รับเลือกให้เป็นรองประธานกาชาดกัมพูชา และก้าวขึ้นเป็นประธานกาชาดกัมพูชาในปี 2541 ภายหลังที่สามีรวมอำนาจแบบเต็ม รัฐบาลของฮุนเซนก็ถูกมองว่าเป็นเผด็จการ แต่เธอก็ยังคงดำรงตำแหน่งบทบาทสำคัญในงานสังคม แบบไม่สนสี่สนแปดสนหน้าอินหน้าพรหมใดๆ ปัจจุบัน บุนรานีก็ยังคงดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษานายกสภากาชาดกัมพูชา และทำงานใกล้ชิดกับลูกสะใภ้ สื่อกัมพูชาและสื่อต่างประเทศ ต่างเคยรายงานว่าบุนรานีคือผู้สร้างบารมีให้กับสามี ผ่านการสร้างสิ่งปลูกสร้างและโครงการสาธารณะต่างๆ และแม่ใหญ่คนนี้ยังเป็นหนึ่งในผู้ถือครองธุรกิจสัมปทานขนาดใหญ่ของตระกูลฮุน และมีการถ่ายโอนธุรกิจในรูปแบบนอมินี มูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ไปยังทายาททั้ง 5 คนของครอบครัวเรียบร้อยแล้ว คนนี้ล่ะครับ ราชินีตัวจริงแห่งเขมร รวยจริงอะไรจริงไม่ต้องพึ่งพิงวงการบันเทิงเขมรเลยล่ะครับ แต่ซีนใหญ่ moment แห่งโลกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมครับ นางเนี่ยได้เดินทางไปยังวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระวิหาร เพื่อมอบสิ่งของช่วยเหลือให้กับผู้อพยพชาวกัมพูชา แม่ใหญ่เนี่ยก็ได้เปิดซีนร้องห่มร้องไห้พร้อมกล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตระหว่างการสู้รบที่ชายแดน นอกจากนี้เธอยังได้กล่าวโทษว่าทหารไทยเป็นต้นเหตุทำให้ชาวกัมพูชาต้องอพยพออกจากบ้านเรือน และแสดงความเศร้าเสียใจที่เห็นประชาชนของตนต้องเผชิญความเดือดร้อน และยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า เมื่อชาวกัมพูชานอนไม่หลับและเป็นทุกข์ ฉันและท่านสมเด็จเตโช เป็นทุกข์ยิ่งกว่าและนอนไม่หลับเช่นกัน <laughs> พร้อมบีบน้ำตาราวหมื่นลิตรได้ครับ และอีกรอบล่าสุดวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาแม่ใหญ่ควงลูกสะใภ้จัดพิธีปัดเป่าขับไล่ศัตรูเขมร พร้อมภาวนาขอให้กัมพูชารุ่งเรืองและมีความมั่นคง งานวันนั้นไม่ต้องหาจอมขมังเวทที่ไหนเลยครับ เพราะเจ๊แกสวมบทแม่มดสาวสกาเลตวิชเป็นเจ้าพิธีเองเลย ขนาดปิดปราสาทพระวิหารทำพิธี เห็นว่านางเนี่ยมี sixth sense ด้วยนะครับ สมกันกับที่เป็นพระมเหสีแตงหวานตัวจริง โดยเหตุนี้จึงทำให้ uncle เนี่ยดูเกรงใจเจ๊เป็นอย่างมาก และเจ๊เนี่ยก็ทำนายแม่นซะด้วยนะครับ เจ๊เนี่ยพูดปลุกใจทหาร แล้วก็มีผลกว่า uncle เยอะ แคทนิสเอฟวดีนว่าแน่ เจอกล่าวสุนทรพจน์แบบเจ๊แกเข้าไป แคทนิสกับเขต 13 ไปเลยครับ เนี่ยถือเป็นยอดหญิงแห่งเขมรจริงๆ และนี่แหละครับสามสาวนางฟ้าฮุนเซน ที่ล้วนมีบทบาททางการบ้านการเมืองอย่างมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้พี่เทพขอลาไปก่อน สวัสดีครับ